สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เข้าสู่ดวงความรักรายเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพยากรณ์ในเกณฑ์ของคนที่ปรารถนารอรักเก่า 3 ราศีเด่นๆที่เป็นเกณฑ์รักเก่ากลับเข้ามาในพลังงานของการพยากรณ์ในคลิปนี้ และถ้าคนใดก็ตามนะคะปรารถนาในความสัมพันธ์ใหม่ๆ รักใหม่ๆ 6 ราศีที่เกี่ยวพันและอาจจะเป็นคนในอนาคตให้กับคุณ การพยากรณ์ก็ขึ้นอยู่กับคลิปนี้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปว่ากันนะ มาแล้วนะคะกับชาวราศีเมถุนกันแล้วนะคะกับเรื่องราวดวงความรักคนโสดรายเดือน ชาวราศีเมถุนและชาวลัคนาราศีเมถุนฟังไปพร้อมๆกันนะคะกับเรื่องราวของพวกคุณ ฟังแล้วก็เปิดใจกว้างๆคลิปนี้เป็นเพียงเขาเรียกว่าเป็นเพียงคลิปหนึ่งในการพยากรณ์ดวงรายเดือนคนโสดในด้านของความรักคุณสามารถที่จะมีเกณฑ์พบเจอความรักในรูปแบบอื่นได้อีกนะคะ คลิปนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นฟังด้วยใจเบิกบานค่ะ3ราศีเด่นๆในเกณฑ์รักเก่าตรงใจคุณหรือเปล่านึกถึงราศีของเขานะคะแต่ถ้าใครตัดสินใจแล้วว่าฉันขอรักใหม่ไฉไลไปเลย6ราศีรอคุณอยู่ค่ะ เรามาเริ่มที่พื้นดวงของคุณกันก่อนต้องบอกแบบนี้นะคะคุณเป็นคนที่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีรัก คุณเป็นคนที่อยากให้คนรักเนี่ยสนใจตัวเอง เข้าใจ และนึกถึงคุณเป็นอันดับต้นๆอันดับแรกๆไม่อยากให้มองเพื่อนสำคัญกว่าตัวของคุณอย่าเลื่อนนัดใส่ใจ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นดังนั้นเวลาที่คุณจะรักใครสักคนหนึ่งคุณจะดูว่าเขาจะสม่ำเสมอเพื่อคุณหรือเปล่าทีนี้ถ้าถามว่าพื้นดวงในเดือนนี้นะคะเดือนธันวาคมนี้ต้องยอมรับว่าคนที่รอความสัมพันธ์เก่า รอรักเก่า อาจจะมีเกณฑ์กลับมาค่ะ แต่จะถาวรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาฟังกัน ตอนเลิกกันด้วยเหตุและผลอะไร ตรงนั้น ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไป แม้ว่าคุณจะให้อภัย หรือคุณจะกลับมาคบกันในเกณฑ์รักเก่าก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะหายระแวงหรือว่าคุณจะไม่ทุกข์นะคะ สามราศีดังต่อไปนี้ค่ะ ที่เป็นเกณฑ์รักเก่าและเรื่องราวของเขาจะปรากฏขึ้นในคลิปนี้คือ คนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ สามราศีนี้ตรงกับที่ใจคุณกำลังรอคอยคนรักเก่าหรือเปล่าคะ ถ้าคุณรอคอยเขามีเกณฑ์ที่จะทักหาคุณค่ะ อาจจะผ่านเพื่อนหรืออาจจะมาจากช่องทางออนไลน์ ในการติดต่อพูดคุยกับคุณได้ ณ เวลานี้เพื่อให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น คุณสามารถที่จะปลดล็อก ถ้าคุณล็อกอยู่คุณก็ปลดล็อกซะนะคะ เขามีเกณฑ์ส่องคุณอยู่ มีเกณฑ์ที่อยากจะติดต่อคุณกลับเข้ามา และมีเจตนาที่อยากจะกลับมาอยู่บนพื้น เขาเรียกว่าพื้นฐานของความเข้าใจกันอีกครั้ง กลับมาด้วยความจริงจังและจริงใจ และมีการกระทำที่ทำให้คุณสามารถให้อภัยได้ เพราะอะไร เพราะเขาดูจริงจังมากๆ และการกลับมาครั้งนี้เขาดูอบอุ่น ดูแคร์คุณมากๆ แล้วก็ดูรักคุณมากๆ มันเหมือนกับว่าการรอคอยครั้งนี้มีเกณฑ์สมหวัง และเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ ถ้าคู่ใดก็ตาม ยังมีเรื่องของการต้องแยกกันอยู่ เขาอยู่คนละประเทศ หรือเรากลับมารักกันแล้ว แต่เขาต้องไปออกงาน ไปฝึกงาน ไปออกงาน ไปทำงานต่างจังหวัด มีดวงเดินทางตลอดเวลา ความสัมพันธ์ของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะพังครืนอีกสักครั้งหนึ่ง ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณกลับมาครองคู่ อะไรที่เป็นปมในใจคุณอยู่ เมื่อเขากับคุณอยู่ด้วยกัน มันลืมหมดทุกอย่าง แต่เมื่อเขาออกไปทำงานไปไหน หรือเดินทาง หรือไปไกล หรือค้างคืน ความเครียดมันจะกลับเข้ามาอีก ความรักจากจร ความรักเดินทาง คุณไม่ได้ต้องการตรงนั้น เพราะฉะนั้นนี่คืออุปสรรคชิ้นใหญ่ที่ยังคงอยู่ แม้ว่าคุณจะให้โอกาส แม้ว่าเขาจะให้โอกาส หรือเราให้โอกาสซึ่งกันและกัน แต่ไม่ได้การันตีว่าความรักนี้จะมั่นคงถาวร การกลับมาครั้งนี้มาเพื่อแก้ไขถูกต้อง แต่ใจของคนเราบางทีมันปล่อยวางไม่ได้ค่ะ ดังนั้นคู่นี้มีเกณฑ์กลับมา ถ้าคลิปนี้สมพงษ์สัมพันธ์กับใคร ปรารถนาให้การกลับมาครั้งนี้เป็นอะไรที่จริงจัง จริงใจแล้วก็ถาวรนะคะ แต่ถ้าการกลับมาครั้งนี้มีเหตุปัจจัยในเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการห่างกัน มีเรื่องของการที่จะต้องอาศัยความเชื่อใจอย่างหนักหน่วง บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ที่จะพังอีกครั้ง ก็คืออาจจะไม่เกิดความไม่สบายใจ ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะคุณจะต้องเขาเรียกว่าใจอดทนใจเข้มแข็งมากๆนะคะและช่วงเวลาพิสูจน์ความรักครั้งนี้คืออยู่เต็มๆเลยนะ8เดือนนับจากเจอจากคลิปเนี้ยถ้าคุณกับเขากลับมาคบกันราบรื่นคุณต้องบวกไปอีก8เดือนนับจากที่คุณฟังคลิปนี้ก็คือเข้าสู่เดือนสิงหาในปีหน้านะคะ ว่าถ้าคุณผ่านไปได้ก็ถือว่าความรักของคุณผ่านทุกวิกฤตแล้วล่ะค่ะนี่คือความรักเก่าของคุณเป็นแนวทางให้แล้วนะคะ โอเคไหม นะไปต่อค่ะบางคนก็บอกฟังมาขนาดนี้เกาหัวเลยนะเอ้ยไม่เอาค่ะหนูไม่เอารักเก่าผมไม่เอารักเก่าแล้วขอเพ่นไปรักใหม่ดีกว่าได้เลยรักใหม่อย่าลืมนะฐานดวงของคุณคือคุณต้องการคนที่รักคุณมากๆและใส่ใจเห็นคุณสำคัญมากๆด้วยดังนั้นนะคะเกณฑ์รักใหม่6ราศีคุณก็ยังยึดเกณฑ์นี้อยู่ว่าเขาจะต้องจริงจังจริงใจและรักคุณที่สุดและคนที่จะเข้ามาเป็นเกณฑ์รักใหม่ของคุณ6ราศี ได้แก่คนที่อยู่ในเกณฑ์ เดี๋ยวนะราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูค่ะ แล้วก็มีพลังงานของราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎด้วยเอาแล้วสิมี3ราศีซ้ำกับ คนรักเก่าของคุณด้วยถ้าเป็นเกณฑ์แบบนี้นั่นหมายถึงว่า เรามาระวังนะคนรอรักเก่าในขณะที่รอรักเก่ารักใหม่อาจจะเข้ามาด้วยทีนี้อาจจะโอ้โห เราจะต้องเลือกแล้วล่ะค่ะอันนี้ใครตกอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะก็หนักอกหนักใจกันพอสมควรอ่ะเราไปว่ากันที่รักใหม่แบบเต็มๆกันดีกว่ารักใหม่6ราศีเด่นๆอย่างที่บอกไปนะคะเมษสิงห์ธนูมีนพิจิกกรกฎ6ราศีนี้นะคะเป็นเกณฑ์รักใหม่มีความเป็นไปได้เกณฑ์ของคุณอาจบางคนที่มีดวงชะตาจะต้องเจอคนในเครื่องแบบนะคะคนในเครื่องแบบรับราชการทุกภาคส่วนทุกองค์กรทุกแผนกไม่จำเป็นต้องเป็นคุณตำรวจนะคะชุดเครื่องแบบข้าราชการอาจจะอยู่กรมกองไหนก็ได้มีเกณฑ์พบรักกับคนที่ทำงานในส่วนของงานข้าราชการนะคะมีเครื่องแบบนะและมีความสัมพันธ์ในเชิงของอาจจะเป็นความรักที่คนละวัยกันนะมีความรักต่างวัยเกิดขึ้นในพลังงานนี้ด้วยนะคะคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะในสถานที่ ต้องเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวยามบันเทิงนะยามค่ำคืนแสงสีเสียงตะการตางานเฉลิมฉลองงาน festival งานค่ำคืนงานจุดพลุงานดูดาวงานเคาท์ดาวสถานที่ที่ขายของมึนเมาผับบาร์คาราโอเกะหรืออะไรก็ตาม มันอาจจะมีความฉาบฉวยด้วยคุณต้องระมัดระวัง บางคู่โชคดีไม่ฉาบฉวย ไม่ one night stand ก็อาจจะได้เจอคนที่ใช่ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเจอในสถานที่แบบนี้ ทุกอย่างมันพาอารมณ์ไปได้หมดนะคะ ต้องระวังด้วย คุณมีจะ แต่ทีนี้ทุกคนก็จะกลัวหมดนะแต่ไม่ต้องกลัวหมดเพราะว่ามีตำแหน่งอัศวินม้าขาวด้วยนะ นั่นหมายถึงคุณจะเจอคนที่ใช่ บางดวงชะตาโชคดีมากๆนะคะ ราศีเมถุนจะเจอคนที่เป็นเนื้อคู่และคู่แท้ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ก็ต้องดูดีๆ ดูให้มากๆด้วยนะคะ ยังเป็นความรักที่อยู่ในเกณฑ์การพูดคุย แต่จะมีความหึงหวง มีความหลง มีการเปย์หนักจัดเต็ม มีการตามตื้อขั้นเทพ หรือ บางคนอาจจะ น้ำมึนน้ำเมาพาไปได้ อันนี้ต้องระมัดระวังอยู่ในสถานะของการพูดคุย เรียนรู้ และเขาเรียกว่าเรียนรู้นิสัยใจคอมากกว่าค่ะ เรามาดูในเรื่องของคำว่าเนื้อคู่ปรากฏอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นคนที่รอเกณฑ์รักใหม่มีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่นะคะ และคนที่ ต้องใช้คำว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ถามว่าคนที่จะเข้ามาหน้าที่การงานเขามีความมั่นคงอยู่แล้วค่ะ มีความมั่นคงชัดเจน บางคนอาจจะได้แฟนที่เป็นคนพวกสาย ที่ดวงจรมากๆขับเคลื่อนชีวิตหรือกัปตัน หรือว่าคนที่มีดวงเดินทางตลอดก็มีเกณฑ์เกิดขึ้น ทุกคนจะมียูนิฟอร์มนะคะ และถ้าถามว่าความรักครั้งนี้ยังคงสดใสไหม มันสดใสตอนเจอค่ะ แต่ว่าพอเรียนรู้จริงๆอ่ะยังมีความสุดโต่งของนิสัยใจคอ ซึ่งก็ยังเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะ หน้าที่การงานดีค่ะ การเงิน ถามว่าหน้าที่การงานดีแล้วเงินต้องดีด้วยไหม น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ยังอยู่ในช่วงของการใช้ชีวิตนะคะ เงินเก็บเงินทองอาจจะดูเหมือนกำลังไต่ระดับมากกว่านะคะ สิ่งที่อยากจะเสริมนิดนึงนะคะว่ารักใหม่จะต้องระวังอะไร ระวังการพบรักในที่ที่มันเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่เหมือนเต็มไปด้วยพลังงานของสิ่งมึนเมา เสียงเพลง คะคลุ้งไปด้วยกลิ่นเหล้ายาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระมัดระวัง บางทีเราอาจจะไม่ได้เจอคนที่ใช่ในที่แบบนั้นก็ได้ อันนี้ต้องเตือนเอาไว้หน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดการคิดมากและกังวลใจ เอาเป็นว่า พลังงานดวงของคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นรักเก่าก็ยังอยู่ในช่วงของเกณฑ์เรียนรู้และฟันฝ่าให้ได้ แต่ก็ดีตรงที่เขากลับมานะคะ ส่วนรักใหม่มีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่นะคะ แต่มันต้องเรียนรู้ต้องดูดีๆ อย่า อย่าเผลอใจ อย่าปล่อยใจ อย่าปล่อยกายนะคะ แนะนำว่าเจอคนที่ถูกใจ เน้นการพูดคุยยาวๆให้ผ่านเดือน 12 ไปก่อน แล้วถึงจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนใครคนใดก็ตามที่บอกว่า โอ้โห ฟังมาขนาดนี้หนูไม่น่าจะเจอเลย หนูชอบอยู่กับบ้านนู่นนี่นั่น ถ้าคุณไม่เจอคุณอาจจะไปขอพรความรักตามที่ที่เขานิยมกันก็ได้นะคะ เพื่อเป็นความสบายใจ ไหนๆก็จะมีวันหยุดเยอะละ แต่ถ้าเอาให้ดีๆ คุณเปลี่ยนการแต่ง เขาเรียกว่าการแต่งตัว การดูแลตัวเอง การบำรุงตัวเอง การให้รางวัลชีวิตตัวเองดีกว่านะคะ ช่วงนี้คุณอาจไม่จำเป็นต้องวิ่งตามหาความรักนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่รักคุณที่สุดก็คือตัวเรา ร้องไห้มือเราก็เป็นคนเช็ดน้ำตาเนาะ มีความสุขมือเราก็เป็นคนปิดปากหัวเราะ หรือก็หยิบขนมเข้าปากนะคะ ดังนั้นอย่าลืมให้รางวัลชีวิตบอกรักตัวเอง ของขวัญชิ้นใหญ่อยากซื้ออะไรก็ซื้อสักอย่างหนึ่งเนาะ ถูกแพงนะคะ ก็ว่ากันไปตามฐานะของแต่ละดวงชะตาที่ฟังคลิปนี้ แต่อย่าลืมบอกรักตัวเองแล้วว่าเราให้ของขวัญ ถ้าการทำบุญนะคะ แนะนำว่าทำพวกซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ ซ่อมแซมอาคาร ซ่อมแซมโบสถ์ ซ่อมแซมวัด ซ่อมแซมเมรุเผาศพเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ หรือเกี่ยวกับซ่อมแซมโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ได้ ก็ถือว่าดีเป็นการทำนุบำรุงบูรณะนะคะ ซ่อมแซม ซ่อมสร้าง ชีวิตเราจะได้มีเรื่องของความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีกันด้วยค่ะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ กับเรื่องราวความรักของคุณนะคะ กับชาวราศีเมถุน แล้วคุณก็จะผ่านมันไป คุณแกร่งมากๆค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ เรื่องราวความรักล้วนมีมากมายที่ผ่านเข้ามาในดวงชะตา ดังนั้นจากนี้ไปมีความสุขมากๆ อะไรที่มองแล้วไม่ค่อยมีความสุขนะคะ ในปีนี้เอาแค่ฝากไว้ในปีนี้ วางไว้เป็นบทเรียนนะคะ แล้วอย่าไปกลับไปคิดหรืออย่ากลับไปทำผิดซ้ำสองเนาะ ดังนั้นมีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากับดวงความรักคนโสด ดีใจด้วยสำหรับคนที่ เขากลับมาค่ะ